นี่เนาะครับ เป็นตู้ฟักไข่ตู้แรกในชีวิตของผมแล้วครับ ผมตื่นเต้นมากเลย ข้างในก็สิเป็นแบบนี้เนาะครับ ระบบไฟพัดลมเนาะครับ เห็นบ่ครับ ทำงานแล้ว เดี๋ยวสิลองใช้เบิ่งเนาะครับ ว่ามันสิฟักไข่ออกมาเป็นโตไก่ โตลูกเจี๊ยบ หรือว่าสิบ่ออกจั่งใด ก็ต้องทดลองเบิ่งอะครับเนาะ ผลออกมาเป็นจั่งใด เดี๋ยวผมสิเอามาอัปเดตอีกครั้งเนาะครับ คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อครับ ไปหาไข่ไก่ก่อน จักสิไปหาไส